ก็พระเจ้าทันใจ
สวัสดีค่ะนะคะ
ที่ข้าพเจ้าได้สัญญาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
วันนี้นะคะครูสิตาเฮียคิวนะคะ แล้วก็ครอบครัว Store Magic World นะคะนำดอกไม้นะคะ
ขอ องค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงประทานเลือก
ทั้งหมดตรงนี้เลยนะคะ
ไปตกแต่ง
10,000นะคะ 2,000 พวงนะคะ มาถวายกับหลวงพ่อทันใจนะคะ วันนี้ครูมาสอนเกี่ยวกับเทคนิคการอธิษฐานจิตให้ได้ผลนะคะ เพราะครูเองอธิษฐานจิตแล้วสำเร็จผลค่ะ แล้วก็ได้ผลลัพธ์
องค์หลวงพ่อพระเจ้า
สุดยอดมากๆเลยนะคะ ไม่ได้บนบานศาลกล่าวเลยนะคะ เพียงแค่มาไหว้หลวงพ่อเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็หลวงพ่อก็ประทานพรให้นะคะ กับวัดนะคะ
พระเจ้า
พระธาตุดอยคำเชียงใหม่นะคะ ภาพชัดสัญญาณชัดใช่ไหมคะ ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ที่วางดอกไม้ไว้นี่นะคะ ที่เป็นพวงมาลัยพวงทั้งหมดเลยนี่นะคะ ทั้งหมด 12,000 พวงนะคะ 12,000 พวงนะคะ กับการมาไหว้ครั้งนี้รอบหน้าแสนพวงเจอกันแน่นอนนะคะ เดี๋ยวครูจะมาให้เทคนิคนะคะ ในการอธิษฐานจิตให้ได้ผลนะคะทำอย่างไรอ่ะเชิญแชร์แบ่งปันเพื่อนค่ะไลน์นี้แพงมากๆเลยนะคะ แพงคุ้มค่าที่พวกเรารอคอยกันทุกคนแน่นอนนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ทั้งหมดนะคะ เป็นของนะคะ ครูสิตานะคะเฮียคิวนะคะ แล้วก็ครอบครัว Store Magic World แล้วก็ครอบครัวครูทุกคนเลยนะคะ เสียงชัดสัญญาณชัดนะคะ โอเค โอเค นะคะ เป็นไลฟ์ที่แพงมากนะคะ ขออนุญาตไลฟ์ตรงนี้ <laughs> เป็นไลฟ์ที่แพงมากนะคะ หลายคนนะคะ อยากจะอธิษฐานจิตแล้วก็ได้ผลนะคะ ครูย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าครูสิตานะคะ ไม่ได้บนบานศาลกล่าวเลยนะคะ ไม่ได้บนบานศาลกล่าวนะคะ มาไหว้หลวงพ่อนะคะ มาไหว้นะคะ ทุกที่อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าที่นี่นะคะ เราได้พูดสิ่งบางสิ่งบางอย่างไว้ในเรื่องของการอธิษฐานจิตนะคะ โดยที่เราไม่ได้บนบานศาลกล่าวเลยค่ะ แล้วเราก็สำเร็จมากๆนะคะ แล้วก็ได้ผลเกินที่คาดหมายไว้เยอะมากนะคะ ก็เลย จำไม่ได้ว่าพูดไว้ 1,000 หรือ 10,000 นะคะ ก็เลยเอามาถวายหลวงพ่อตรงนี้นะคะ ที่เราเห็นทั้งหมดนี้คือ 10,000 พวงนะคะ กับหลวงพ่อทันใจนะคะ 12,000 พวงนะคะครูสิตาเฮียคิวแล้วก็ครอบครัวทุกคนนะคะ ครอบครัว Store Magic World ด้วยนะคะ ให้กับพวกเราทุกคนวันนี้นะคะ เดี๋ยวครูให้ 3 เทคนิคสั้นๆนะคะไลน์นี้แพงแล้วก็สั้นมากนะคะ แพงแล้วก็สั้นมากนะคะ นะ เพื่อให้ทุกคนได้เห็นชัดเจนนะคะ เทคนิคที่1นะคะ ในการที่อธิษฐานจิตแล้วได้ผลนะคะ ตอนครูอธิษฐานจิตนะคะ ครูมองหน้านะคะ สมมติเรามี ศาสนาอะไรก็ตามในหัวใจเรา แล้วเรารู้สึกว่าเราศรัทธาอย่างแรงกล้า นะคะ ครู อธิษฐานจิตด้วยข้อที่1เลย ด้วยหัวใจที่เบิกบานค่ะ ครูไม่ได้อธิษฐานจิตด้วยความเครียด ด้วยความกังวล ครูอธิษฐานจิตด้วยความเบิกบานค่ะ ครูอธิษฐานจิตวันนั้นที่ครูมานะคะ ยอดธุรกิจครูเพิ่งจะประมาณ หลักล้านนะคะ ยังไม่ได้เยอะขนาดนี้นะคะ เยอะแล้วก็ยังไม่ได้ไปทั่วโลกขนาดนี้นะคะ ครูอธิษฐานจิตด้วยหัว